สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู แหม่ หัวยาวหรือว่าคุณทวด คุณทวดแพ็คคู่ นี่เป็น Sumitomo F2 แล้วก็หัวยาวนี่ 10 ล้อเพลาเดียวครับ เดี๋ยวพาไปอาบน้ำมาครับ พาไปอาบน้ำมา S260 หรือว่า F2 เทียบเท่า 120 ครับ ปล่อยน้องแพ็คคู่ 470,000 หรือว่าจะเอาแต่รถขุดก็ 300,000 ครับ CD 31 CD 31 ครับ เทียบเท่า 120 Sumitomo S260 คราวก่อนเนี่ยยังไม่ได้ทำสีครับ ตอนนี้ทำสีมาแล้ว เดินลงยังสง่าผ่าเผย คุณทวดหัวยาวไม่ธรรมดาครับ เคยโด่งดัง เคยหล่อในอดีต สนใจ 0982723752 แพ็คคู่ 470,000 ถ้าจะเอารถขุดก็ 300,000 ครับ โอ้ เมื่อกี้ใหม่ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ครับ เนี่ยลงโดยน้องก๊อฟจัดให้ โอ้ นิ่มครับ นิ่ม ช่วงล่างเต็มนะ K3V ครับ กำเนิดเกิดที่แดนประดิบ 100% ฝีมือการลงมันนิ่มมาก เป็นเทียบเท่า 120 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆ ตัวนี้ก็อยู่น่าจะประมาณ 150,000 หัวยาว แต่ว่าหางปลาสวยมาก มาดู F2 พี่น้อง F2 ช่วงล่างเต็ม คราวก่อนเนี่ยยังไม่ทำสี แต่เดี๋ยวนี้ทำสีมาแล้วครับ กระโดดมาค่าตัวอยู่ที่ 300,000 นะดูช่วงล่าง ดูช่วงล่างเขาหน่อย นี่ครับ
เปียก ให้แท็กให้ เสียบูทยกให้
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับนะ
เนียบเลย
เนียบเลย โอ้เครื่องนิ่มครับ นะ เดี๋ยวเบาะหุ้มใหม่น้องเปรี้ยเลยแหละ ไม่มีผุครับ ช่วงล่างได้ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องหน่อย เครื่องนี่ฟิตมาใหม่นะ จะดูปั๊มนะปั๊มก่อน เปิดยังไงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ เครื่องยนต์มิตซูบิชิ
เครื่องยนต์แจ๋ว ไม่ต้องเป็นห่วง
CD 31 K3V ครับ Japan 100% อ่ะ30เอาไปเลยพี่น้อง 0982723752 อาบน้ำปะแป้งมาแล้วครับ
เอาไปขุดดินขายอ่ะ
นี่
ไว้วัด
เทรลเลอร์ครับนะก็ยังโอเคอยู่ อ่ะ เปรี้ยครับเปรี้ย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  อ่ะ30นะครับเน็ตเน็ต 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ